โอมนะโมพุทธายะ กูจะกล่าวกำเนิดเกิดพระมหาทมื่น กูจะโยนตัวกูขึ้นไปเป็นกง ไม้ไล่ก็หักแหลกเป็นผุยผง ทั่วทั้งเมืองสกลชมพู กูจะรำลึกถึงครูกู ใครจะสู้กูก็มิได้ ครูกูจึงให้กูเล่าพระคาถาว่า พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ภควาชัยมังครังอรหังสุขโต นะโมพุทธายะ วันทนังปาสุอุชา อิสัปปมิ พุทธสังมิ อิสวาสุ นะมะอะอุ อิกวิติ วิสุทธิเสโท อาสังวิสุโรปุสะภุพะ อรหังสุขโตภควา สังวิทาปุกยปะ อปามจุปะทีมสังอังคุ ทุสามนิสทวิปีปัสอุ ทุสนโสจิเจรุนิตันนิพุตติง นะมะนะอะนกนกะกอนอะนะอะกะอัง ตทุมะทะอุมะอะยัง จิปิเสคิ คิเสปิจิ กันหะเนหะ นิระมหสตัง จะภะกะสะ นะมะพะทะ กระมะทะ จะอะภะคะ นะมะกะยะ สุสิโมพุทโธภควา สุสิโมธัมโมภควา สุสิโมสังโฆภควา โลกนาโถมหิทธิโก นาสังสิโม ยะถาพรังจังหังเหยหาย เตชะคูบาทิยาย จึงให้เป็นกำแพงเพชรทั้งเจ็ดชั้นกันตนกู คือพระวิภังค์ พระสังคินี พระปรมัตถ์ อัฏฐาจริยเจ้าจึงให้คงแก่หอกดาบ หลานหลาว ธนู ธนา ทั้งหน้าไม้ปืนไฟ อย่าได้ต้องตัวกู เพชรคง คงแก่หอกเหล็ก หอกหล่อ หอกข้อเงิน หอกข้อทอง หอกสำริด กริดทองแดง คงแก่แสงฟ้าผ่าวัง คงทั้งข้างซ้าย คงทั้งข้างขวา คงทั้งข้างหน้า คงทั้งข้างหลัง คงทั้งนั่ง คงทั้งยืน คงทั้งหลับ คงทั้งตื่น คงทั้งกลางคืน คงทั้งกลางวัน ตรีเพชรคงคงสวาหะ โอมเอิกเกริกไตรภพตรบบาดาล เหาะทะยานบนอากาศ หมู่อสูรขยาดมืดมัวกลัวกูอยู่ระย่อ ฤาษีเล้นซุกซ่อนนอนหลับอยู่กลางป่า ทั้งขโมดมายาทะยานเหาะมาช่วยกู หนุมานหลานพระวายุบุตร สัปยุทธด้วยอินทรชิต ประสิทธิสัพพางล้างมาร มัดตนได้เอาไปถวายแก่ลาบเจ้ากรุงลงกา หมู่อสูรยักษาจะฆ่ากูก็บ่มิตาย ด้วยเดชะพระนารายณ์จุติลงมาบังเกิด นะโมพุทธายะตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā เกสาผมอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā โลมาขนอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā นขาเล็บอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā ทันตาฟันอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā ตโจหนังหุ้มห่อตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā มังสังเนื้ออยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā นหารูเอ็นอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง Itipi so bhagavā อัฐิกระดูกอยู่ทั่วในกายตนกู คงตรีเพชรคงคง คงด้วยนะโมพุทธายะ พุทธังรักษา ธัมมังรักษา สังฆังรักษา บิดารักษา มารดารักษา พระอินทร์รักษา พระพรหมรักษา ครูบาอาจารย์รักษา Imaṃ kāyabaddhanaṃ adhiṭṭhāmi.